สวัสดีครับ เดือนธันวาของทุกปีนะครับ สำหรับชาวคริสต์นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองต้อนรับ การเสด็จมาของพระเยซูนะครับ พวกเราก็เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง เป็นชาวคริสต์กลุ่มคาทอลิกอาข่าเชียงใหม่นะครับ พวกเราก็ได้ทำตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ สามวันพวกเราได้ ไปร้องเพลงอวยพรตามบ้านนะครับ มันเป็นการ ไปเป่าประกาศข่าวประเสริฐว่า พระเยซูจะเสด็จมานะครับ ก็ พระเยซูจะเกิด คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับ ก็คือเมื่อคืนนี้เองนะครับ ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็พวกเราก็ได้ทำกิจกรรม ร้องเพลงตามบ้าน แล้วก็ได้จัด งานเฉลิมฉลองเพื่อต้อนรับพระเยซูนะครับ เพื่อไม่ให้ชนกับ โบสถ์ใหญ่นะครับ กลุ่มเล็กๆพวกเราก็ได้ จัด ตามกลุ่มของพวกเรานะครับ ก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ พวกเราก็ได้จัดไปแล้ว แล้วเมื่อคืนพวกเราก็ได้ไปร่วมที่โบสถ์พระฤทัยเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโบสถ์ใหญ่ของเชียงใหม่นะครับ ทีนี้ผมอยากจะ นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ว่ากลุ่มพวกเรา ได้ไปร้องเพลง ที่ไหนบ้าง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า ก็ทุกคนก็เชิญรับชมกันเลยนะครับ
อันนี้ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับ ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับ อันนี้เริ่มจาก วันวันที่สองเริ่มจากที่บ้านผมนะครับ
Guiqlanq bigeuq ma, dawqtawvluf laqkhaq caer, jawrsar dawr laqkhaq tiq caer ma. Heuyur lavtav Miqyaer guiqlanq bigeuq ma. Heuyur lavtav Miqyaer guiqlanq bigeuq ma. Saqlaq dawq-iq hawr nuisar bi-eu ma. Heuyur lavtav Miqyaer guiqlanq bigeuq ma. Jawrsar dawr laqkhaq caer, jawrsar dawr laqkhaq tiq caer ma. Jawrsar dawr laqkhaq tiq caer ma.
สู้นะครับ กำลังจะไปร้องเพลง บ้านเพื่อนๆนะครับ โอ้โหพี่น้องมากันแล้วนะครับมาร้องเพลงคริสต์มาสโซนหลังโรงพยาบาลแม่และเด็กนะครับโอ้มากันเยอะเลยนะครับ นี่ครับโอ้สมาชิกกลุ่มอาข่าเชียงใหม่นะครับ มาร้องเพลง เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนะครับ
Line in.
โอ้โห โอเค เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก งานใหญ่เลย หัวหน้ากุ๊ก หัวหน้ากุ๊ก อ่า
Uqnyoer danr, uqnyoer danr taq, arbae bae ma aer tiqtaev dawv dawqtaf nar maqyur khof nya. Jaq hawr jaq hawr dawr mq nga.
有是，有是有食咧吗？我我侬买 video 的呢，侬买呗拍一个。
เดี๋ยวจะปรุงอยู่ป่ะพี่ชายจะปรุงอยู่
侬买来拍一个来 video 的呢，我侬买呗咯。เอาเลยเดี๋ยวแล้ว我里不很多钱嘛。เอาเลยจีอยู่จีแม่บ่นั่นน่ะบ่งามังนะงางาน่ะมังเลยยังอ่ะเออ
那那那冇两个俺咋咋
เออ
มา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 
啊咋个的不？
ฮะ งาน่ะมังเลยยังอ่ะ
เออฮะ jirbaq jir mae jir mae ทิศาเตะเออโอเคนี่พ่อครัวเนาะลาบนี่นี่นี่เช้าแล้วอืมอ่ะ
Yuf ma jawr de, yuf ma de. Jaq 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 jaq-a jaq-a, ngaq maqhaw nyi jaq-a nar. Heugar hawr jaq nar nae ngaq taq haw lawr. Ngaq jaq haw. Nmr caev jaq nawr bi jaq laer janr-eu gar. Myav nar ngar laf nar.
แม่บ้านห่อลาบอยู่นะครับ โอ้ ทะเบียนตัวอะไรทะเบียน
โอมาริยา
ครอบครัวนะ ครอบครัวไม่ไม่ใช่รายคนนะ
ไม่ใช่รายคนนะ ครอบครัวนะ เป็นครอบครัว เดี๋ยวไม่พอ ถ้าใครอยู่นี่ฟังเพลงได้นะ มาแล้ว โอเค โอเค เออเอาตัวเอาไปแล้ว
เอาปีนไม้ปีนไม้ปีนไม้โอ้ เอา
หมูเสร็จแล้วจับให้ตรงอย่าเพิ่งไปแล้วสองสาม ไป อ่ะ เลิกไม่ต้องไปตามแม่เลยเลิกไม่ได้ไปตามแม่
เว้ยเว้ยเว้ย เว้ย สุดยอดสุดยอดเว้ย เอา
เอาขาขึ้นอย่างนั้นก็เหยียบไม่ได้สิ
Aqheu, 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 aqheu.
ทุกคนครับ ไม่ใช่ทุกคนละคนครับ ทุกคนจะได้ค่าขนม จะได้ขนม ทุกคน ทุกคน ทุกท่านครับ ทุกท่าน
Ủa, video nga cái gì? ไหน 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 ไหน
Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Maqhaw ni ngar taqhaw, ngar taqhaw ธรรมชาติ laer janr nar-a.
Merry Christmas อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ